ปิ้งย่างหน้าร้อน รีบเก็บเกี่ยว ฟิล อันนี้ไก่หมักปีกหมักนี่หมูสามชั้น กุ้งอยู่ในถุงกุ้งอยู่ในถุงยังไม่ได้แกะ กุ้งนะคะสีทุกท่าน นี่กุ้ง อันนี้แม่ครัวมาย่างโดยตรง
ถ่านมันมีไฟบ้างไหมเนี่ย
มีฐานเป็นแบบนี้
เย็นใจเย็นๆ
พี่ใส่ไม่พี่ใส่พี่ใจร้อนไปเปล่ามันใส่เยอะ
ใช่เดี๋ยวก็กินกันไม่ทัน
เออเดี๋ยวย่างสุกมันเนี่ยกินไม่ทัน
ย่างไหนวะรอบแรก ว่ารอบหลัง
รอบหลังมาได้ของเป็นแบบนี้แหละ ห่อกลับมาใหม่
ใจเย็นใจเย็น
ชิ้นนี้น่าร่วงจังเลย
มันเต็มไง
ฐานมันเต็มมันใส่ได้หมด
ไอ้เปิดเพลงอะไร
เจ้าก็ที่เปิดแว่นเพื่อชีวิตไปนั่นแหละ
อ๋อก็มันคาราบาวกว่านี้เนี่ยแบบ
เปิดคาราบาว
บิวอารมณ์
ลมทะเลลมทะเล
ลมทะเล
ก่อไฟแบบบ้านเรา ในยุโรป